184 คนนะครับจะได้นะครับข้างบน เจ้าอาวาสวัดใหม่ศรีร่มเย็นอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ ท่าน มีเมตตาใจดีนะครับ มอบเป็นสิ่งของทั้งขนม
โอ้ยยังเฝ้าสูง กำลังมวนเลยพี่ พอใจแล้วเนาะบัดทีนี้
ก้อนมงสนับสนุนนี่แหละครับ
พอดบอกสนับสนุนป้าจักรยานที่ลายแท้พี่
โอ้หลายครับหลายหลายหลายมือ
เอา ขันลูก ลูกโบมาเนี่ย
คุณ
พิธีกรนี่ร่วมประกวดได้ไหมหรือว่า คอมเมนต์อย่างเดียว
ได้
ทดสอบก่อนจะ จะเพศด้วย เอ๊ บวกแล้ว สุดยอดเลย และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ น้องๆหนูๆกำลังเลิกเรียนนะครับอาจจะมาช้ากันนิดนึง